แจกเงินอีกแล้วนะ กองทุนหมู่บ้านเปิดให้ยื่นขอเงินสนับสนุน สูงสุด 300,000 บาทต่อโครงการ จะสร้างประปาทำร้านค้าชุมชน หรือทำน้ำดื่มก็ได้หมด ใครอยากจะพัฒนาหมู่บ้านตัวเองให้ปังก็ฟังให้ดี วันนี้เราจะพาไปดูว่าใครมีสิทธิ์ วิธีการยื่นขอทำยังไง และเทคนิคเสนอให้ผ่านไวงบไม่หลุดมือ กองทุนหมู่บ้านก็คือเครื่องมือของรัฐที่ให้หมู่บ้านได้ใช้เงินพัฒนาชุมชนตัวเอง ฟังดูเหมือนยุ่งนะ แต่จริงๆ ไม่ยากเลย ล่าสุดเนี่ยก็เปิดให้ยื่นเสนอโครงการรับงบสนับสนุน 300,000 บาท หมู่บ้านไหนก็ยื่นได้ทั่วประเทศ จะสร้างระบบประปา เปิดร้านค้าชุมชน ผลิตน้ำดื่มขายเอง หรือจะซื้ออุปกรณ์ทำกินให้กับชาวบ้าน แบบนี้ก็ไม่ต้องรอใครมาช่วยนะ เราช่วยกันเองเลย อยากเสนอหนึ่งโครงการก็ได้ เสนอกี่โครงการก็ได้ แต่อย่าลืมนะ ต้องจัดลำดับความสำคัญด้วย ยกตัวอย่างนะ กรณีที่1เนี่ยเสนอไป 2 โครงการแบบเต็มวงเงิน โครงการแรกเนี่ยอาจจะเป็นการซื้ออุปกรณ์ชุมชนนะ 300,000 บาท โครงการที่ 2 สร้างประปา 300,000 บาท และกรณีที่2เนี่ยแบ่งงบแบบกระจายแต่รวมกันแล้วไม่เกิน 300,000 บาท โครงการที่ 1 ร้านค้าชุมชน 150,000 บาท โครงการที่2นะน้ำดื่มชุมชน 150,000 บาท คือเสนอแบบไหนก็ได้ แต่โครงการแรกเนี่ยต้องเป๊ะโดนใจได้ใช้งานจริง ใครกลัวระบบกดเว็บแล้วตาลายไม่ต้องห่วง มี 2 ทางให้ได้เลือกยื่น ทางที่ 1 ยื่นออนไลน์ เข้าสู่เว็บไซต์ e-project นะ กรอกรหัสกองทุน 8 หลัก ยืนยันเบอร์โทรประธานกองทุน แล้วก็รอรับ OTP จากนั้นก็เข้าสู่ระบบแล้วก็กรอกข้อมูลโครงการ และทางที่ 2 ยื่นเอกสารด้วยตัวเอง ก็ไปที่สำนักงานสคบนะ หรือว่าสาขาเขตก็ได้ เตรียมเอกสารให้พร้อม อย่างเช่น รหัสกองทุน 8 หลัก ข้อมูลประธานกองทุน แล้วก็เบอร์โทร รายละเอียดโครงการ รวมทั้งมติประชาคมหมู่บ้าน หรือสอบถามได้ที่ 02-100-4209 ต่อ 3000 ก่อนจะเสนออะไร อย่าลืมนะ เตรียมให้เป๊ะแบบนี้ รหัสกองทุนหมู่บ้าน8 หลักโครงการที่ชัดเจนทำได้จริง มีมติประชาคมเห็นชอบ เบอร์โทรประธานติดต่อได้ และเอกสารเรียบร้อยพูดง่ายๆก็คือต้องพร้อมทั้งแผนและเอกสาร ไม่ใช่ว่านึกได้วันนี้ไปยื่นพรุ่งนี้ มือเปล่าเนี่ยจะโดนตีกลับเอานะ 300,000 บาทฟังดูไม่มาก แต่ถ้าใช้ถูกทางมันก็เปลี่ยนทั้งหมู่บ้านได้เลย น้ำสะอาดได้กิน เด็กมีที่อ่านหนังสือ ผู้ใหญ่มีอาชีพเสริม โอกาสมาแล้วนะ จับไว้ให้แน่น พัฒนาเราพัฒนาบ้านเราเอง อย่าลืมแชร์คลิปนี้ต่อให้ประธานหมู่บ้าน ผู้ใหญ่บ้าน หรือใครก็ได้ที่ทำเรื่องได้